รวมแล้วกรอบมันจะรวมกรอบอยู่กรอบนี้ มาออกตัวปลายชิวซะละ <laughs> ชี้อยู่บ่อยๆแล้วมาออกสี่เจ็ดเก้าก็จบเลยนี่
สี่เจ็ดสองเก้าสองเจ็ด
ตัวเดิมมาได้เก้าสองศูนย์ได้ อะ อ๋อสิบสามมารู้สึกว่าน่าจะจะมือจะรู้แกวกันดังเยอะละ ถ้ามาก็ไม่ว่ากันหรอกถ้าปกติผมเคยซื้อ ผมเคยให้หวยมันออกศูนย์สองทีไร ผมจะใช้กรอบนี้เป็นบรรทัดฐานอยู่เรื่อย แล้วหวยเขาจะออกตรงนี้อยู่เรื่อยอ่ะ ห้าเก้าเจ็ดเขากล้าออกไหมดังทุกออกได้ออกได้ออกได้ห้าเก้าเจ็ด ออกได้วันนี้ออกได้ ออกได้ ห้าเก้าเจ็ดออกได้เนอะผมบอกบอกจริงๆงวดนี้ออกได้เพราะ เพราะเพราะเป็นเลขโซนสูงอ่ะ
อืม
ถ้าเขาทำแบบ ตัวเก่ามาก็จะเป็นเลขโซนต่ำแต่ถ้าเขาเดินตามตามบันไดไปเขาจะเป็นเลขโซนสูง ถ้าตัวเก่ามาก็สองศูนย์แต่ถ้าหลุดจากศูนย์สองสองศูนย์ก็จะขึ้นเลขสูง ตัวตัวรองพื้นเราจะมีแค่
อืม
สี่หกแปด แปดหกสี่ที่ยังไม่ออก ถ้าตัวนี้ไม่ออกก็คือมาอยู่กับโซน กรอบสี่เหลี่ยมนี้แหละออกยังไงก็ออกอะ เจ็ดเก้าห้าก็ใครจะเอาห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าก็ได้แบบนี้เอาเป็นหลักร้อยก็ได้ ไม่น่าเกลียดมันมีตัวเชื่อมโยงอยู่ผมเจ็ดศูนย์สาม ห้าแปด เจ็ด หนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวนี้หนึ่งศูนย์ เจ็ดตัวนี้เจ็ดแปดนะหนึ่งตัวนี้หนึ่งสอง
อือฮะ
เข้าศูนย์ตัวนี้ศูนย์สองเห็นไหมมันจะเป็นรู้สึกว่าหลักสิบเขาจะโยงเข้ามาแต่เสียอย่างเดียวมันไปคาบเส้นผมก็เลยนั่งคิดหนัก
แล้วไม่ขึ้นไปหกหกเก้าแล้ว
เมื่อหกหกเก้าไปขึ้นเก้าหลักสิบหรือเปล่า เพราะว่า มันจะเป็นเป็นเป็นหลักสิบเรียงมาเลยเจ็ดศูนย์สามห้าแปดเจ็ดหนึ่งศูนย์
อืม
เขาก็จะไปเก้าหรือเปล่าเก้าก็อะไรเนาะนี่ แต่เขาไม่โชว์สองตัวนะเขามาแค่หลักสิบแค่ตัวเดียว
อืม
พอดีมันคาบเส้นแล้วก็ตัดต่อหรือเปล่า ทีนี้เราไปดูใกล้ๆอีก
อืม
ไปดูใกล้ๆนะเนี่ย มาดูของปีนี้ นี่ล่ะ เออนี่ เจ็ดศูนย์สามห้าแปดเจ็ด
เจ็ด
หนึ่งศูนย์ออกสองทางออกไปทางนี้เห็นไหม
หนึ่ง
ถ้ามันซ้ำก็น่าจะอยู่โซนนี้ถ้าถ้าถ้าไม่ซ้ำเราต้องเปลี่ยนทางว่ากลับมาทางนี้มาออกศูนย์สองเห็นไหมนี่ หรือมันจะมาแถวนี้หรือเปล่านี่ออกสองทางเลยนะตัวนี้ ศูนย์มันจะออกสองทางเลยแล้วว่าเขาจะไปไหนไปนี้ ถ้ามาแถบนี้ก็ออกจากศูนย์หลุดไปนี้ก็เห็นไหม ก็จะเป็นอาจารย์แม่เราเลยเห็นไหม มันอยู่โซนนี้หมดเลยอาจารย์แม่เราเนี่ย นะอยู่แถวนี้มีโอกาสถ้าเลขขึ้นสูงไม่ติดศูนย์ก็น่าจะหลุดไปพวก อยู่ในอาจารย์แม่เราก็อยู่ประมาณนี้เราเดาไปประมาณนี้กัน
อืม
หาบเบิ้ล จะเป็นสามงวดถ้าถ้างวดนี้ออก แต่ว่าถ้างวดนี้ออกเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลัง
ครับ
งวดหน้าคือมันจะต้องเรียงกันให้ครบเมื่อกี้หาบแล้วหาบเบิ้ลเบิ้ลหน้าแบบนี้มันเหลืออยู่สองอย่าง
อ๋อเมื่อกี้นี่เขาเรียกว่าสไตล์หาบ
ถ้าก็ หามหาม
อ๋อหาม
หามหรือหาบนี่แหละ
หาบ
ถ้างวดนี้มีโอกาสที่จะเป็นเบิ้ลคือจะชิงกันว่าจะออกเบิ้ลหน้าหรือจะออกเบิ้ลแบบนี้
อืม
ถ้าเบิ้ลก็ตามปกอะเบื้องต้นตัวรองพื้นเขาสามสามกับสี่สี่ก่อนเลย
คือเมื่อกี้กระป๋องมันเยอะคนมันก็เยอะ
อ่าสามสามสี่สี่ก่อนเลยถ้าเราแบบง่ายๆหลักร้อยก็เอาสูงหน่อยแบบนี้ เรากะไปอย่างนี้ทีนี้
อืม
ก็ยังมีห่วงว่า มีโอกาสที่จะสองตัวจะมาอีกเราวิเคราะห์ไปอีกอะ
ครับ
เมื่อกี้สองตัวมาอยู่แต่เขาแยกบนล่างอย่างละ ดึงมาอย่างละตัว วันนี้ถ้าเกิดเขาเอามาสองตัวอีกเท่ากับย้อนสอนเรา
เราก็เล็งไว้ทั้งสองตัวนะ
พอเราดูสเต็ปนี้เขารู้สึกว่าเขาจะเอาตัวเก่ามาอยู่เรื่อยสองตัวเลยก็เรายังทิ้งไม่ได้ประมาณสามงวดนี้
ครับ อืม
ถ้างวดนี้ตัวเก่ามาแล้วงวดหน้าก็เป็นสามเหลี่ยมมันจะต่อซ้อนกันเลยนั่น
อืม
งวดต่อไปจะเป็นสามเหลี่ยมหวยออกแล้วก็เป็นสามเหลี่ยม ไปช่วงพอดีแหละมาช่วงใกล้ๆวันเกิดผมอะ แต่ถามว่าจะออกวันเกิดผมไหมไม่แน่เพราะว่าอยู่ในอาจารย์แม่มี โอ้ถ้ากมาตัวนี้ก็ถือว่าเข้าเป้าอ่ะนะ
เกิดแอดก็สูสีนะสองสามก็สองสอง
อ๋อฝันอะไรคุณนะนั้นไม่ชัดเนาะ ฝันว่า จะขี่มอเตอร์ไซค์ผมรู้สึกว่าจะฝันขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่รู้คันไหนนะ ขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ตีเจ็ดกับสองกับศูนย์นี่มันก็อยู่ในอาจารย์แม่ละ นี่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ว่าจะกลับมาสุรินทร์เนี่ยนี่เพื่อนเลยฝากเงิน เพื่อนเกิดสองพันห้าร้อยศูนย์เจ็ด
อืม
ผมศูนย์หกเขาศูนย์เจ็ด เขาฝากเงินมาให้แม่เขาหนึ่งหมื่น เลยเป็นปริศนาว่าตัวเลขมันจะไปยังไงเนาะ เมื่อที่แล้วเราหว่านแหกลมๆคนสองคนช่วยกันจิกก็ไปออกศูนย์สองก็ถือว่าแม่นแต่เราตีแปลไม่ถูกอะ เราจับจับประเด็นไม่ถูก เราพยายามพูดบอกว่าศูนย์ปล่อยให้มันออก <laughs> มันก็ออกจริงๆ
ทุกทุกงวดเลย
ถ้าเราไม่เขียนมันออกอะ
กับอีกอย่างหนึ่งนะเอียงนะ
สองเห็นเขาให้ดับเยอะเลยอ๋อแล้วแต่มุมของผมไม่มีเลขดับหรอกแล้วแต่อาจารย์เขา
มีแต่เลข มีแต่เลขจะถูกเด้อ
บางบางบางครั้งเขาก็ถูกของเขาอะแต่ว่า เราไม่ไม่อยากอธิบายเรื่องนี้แล้ว เราคุยของเราดีกว่าคือดับไม่ดับไม่เกี่ยวละ ของเราเลขชนอย่างเดียวเลย นะสี่เจ็ดศูนย์ สองสี่เจ็ดศูนย์ เป็นพศ เกิดของในหลวงรัชกาลที่เก้า ถ้าเป็นพศ คิดก็หนึ่งเก้าสองเจ็ดก็อยู่ในนี้หมด ก็น่าจะพัวพันอยู่เนี้ย นะครับก็น่าจะพัวพันอยู่ในอาจารย์แม่ วันนั้นไม่ชัดนี่เติมแล้วเริ่มชัดแล้ว
อืมเข้มแล้ว
แต่ยังไม่แดงเลย เพราะว่าน่าจะอาจารย์แม่จับอาจารย์แม่ก็ถูกแล้ว นะตามผมคิดนะจับอาจารย์แม่ผมว่าเผลอๆได้สามตัวนะงวดนี้ นะจับดีๆคือได้สามตัวแน่นอนนะ มีโครงเขาอะเรามองดูแล้วว่าเลข ไปห่วงแต่เลขตัวเก่ามาสองตัวสองตัวหรือมาตัวเดียวแบบนี้ห่วงตัวนี้รูดได้ แต่ห้าถ้าว่าแปลดูอาจารย์ในปกเราก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ ปกเราเนาะ
อืม วันนั้นเราให้ดูแต่ปกไอ้ อันนี้เดี๋ยวดูปกจริงหน่อย
ปกเออผมตอนแรกผมนึกว่าเป็นดอกไม้
ไม่ใช่พวงมาลัยใช่ไหม
ที่ ไม่ใช่พวงมาลัย
เป็นกระดิ่งคอ
แต่ก็เป็นกลมอยู่เหมือนเดิมคือ น่าจะเป็นผ้าเจ็ดสีเห็นไหมเข้ากับเราแปลปกพอดีเลย
อ๋อ
เจ็ดเลขเจ็ดพอดีเลยผ้าเจ็ดสีแปลว่าเป็นวงกลมคล้องที่คอ
อืม
นี่แหละ
ผ้ามงเป็นผ้ามงคลเนาะ
และ ผ้ามงคลนะผ้าเจ็ดสีอะ แต่ควายสองตัวจะใส่สีแดงตัวหน้ารู้สึกจะเป็นเจ็ดสี นี่มันเป็นปริศนานี่ ปริศนาเลขบนด้วย ควายสอง ควายตัวสุดท้ายนะมองไม่ชัดแต่ว่าสองตัวคู่นะรู้สึกว่าสีแดงทั้งคู่เลย จะเป็นเบิ้ลหรือเปล่าเนาะหวย ผ้าเจ็ดสีด้วยแบบนี้ก็เลยนี่นะแปลกันตรงนี้ว่า ทำไงเราจะได้เลขบนนะเต็มเต็มสักตัวสักงวดประเดิมใส่วันก่อนวันเกิดนี่ นะครับ
อ่า อย่าลืมนะครับ
ปีหกห้าออกหนึ่งศูนย์หก สองงวดจะจำได้ผมดูอยู่
ทุกคำพูดมีประโยชน์นะครับ
มันพอดีมันไปคาบเส้นแล้วถ้าจะทำให้ผมคิดยังไงอะ ปีหกห้าผมก็ดูอยู่ตอนนี้
อืม
ตอนแรกไม่คิดเอ๊ยยังไงเนาะแบบนี้ทำไมเขาไปทับ แต่มันเป็นคนละงวด เป็นงวดเริ่มต้นคือหนึ่งศูนย์หก แล้วงวดต่อมาก็ออกหนึ่งศูนย์หกอีกสองรอบ ก็ก็มันใกล้ๆเคียงกันอาจจะเคลื่อนมางวดนี้ออกเหมือนเดิม
อืม
ออกสองศูนย์ก็จบแบบนี้ อาจจะเมื่อกี้ออกสอง สองศูนย์สองวันนี้มาออกศูนย์สองศูนย์คนก็บ่นอีกแล้วรับรองว่าบ่นแน่นอน
อ่า ไม่บ่นหรอกครับ แต่เราถูก
หรือจะเจ็ดสองศูนย์ศูนย์สองศูนย์มันก็ไม่น่าเกลียด
เอาง่ายๆนะ มีเจ็ดมีสองมีศูนย์จับให้ดี